อันพยังเสือสีแดงก็เศร้าหนาวกันเลยแท้ อาจารย์นั่นเนาะเสือสีแดง ขอบคุณอาจารย์ผู้ให้คะแนนครับอาจารย์สุวิทย์อัครเดชครับ อาจารย์วิ รัน ขาวกุญชร และจากช่องแปดครับอาจารย์บรรลบประภาษาสามซองกันเด้อมันจะยี่สิบบาทเด้อสามซองกันเด้อ ช่องวันกันไปช่องเจ็ดสีกันไปแล้วเด้อเดี๋ยวช่องเก้าเอาสมทเด้อ คนรอไปไกลเลยคนรอ พอจะจ้างไปเวิร์ดสมรักคำเสียง ใส่น้อไอ้คน เอาสมรสเป็นเสียตัวนั้น เสียนั่นสมรสเนี่ย โอ้ ผิดผิดพลาดแล้วเสียลงเสียลงครับ สมรสคำสิงครับไอ้เล่าไอ้สมรักครับ นาคือการครับสมรสสมรัก โอ้ที่แข็งแข็งครับ โอ้โอ้เข้าวงในทั้งคู่เลยครับ ไม่ได้หยอกกันเลย เหมือนโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนครับ โอ้มีบัตรนำครับมีบัตรนำ กางเกง กางเกงขึ้นขึ้นผิวไว้ไล่ทำทายได้หรอ อ่า อันนี้ที่ลุงกวางกับว่าแย่ตีนอันนี้ใกล้ๆกูนี่ละ โอ้ปูจ๋าครับขึ้นก้านคอเลยครับ โอ้ดูตัวยาวครับ ตัวยาวขึ้นก้านคอเลย สูงกว่าหน่อยเดียวครับแม่ตีเข่าได้ครับตัวเล็ก เจ้าไก่เงานี่ตีเข่าได้เหมือนกัน ปูจ๋าพาแข้งขวาไว้ก่อนครับ เอาวงในครับปูจ๋ากับว่ายังไงไก่เงาแหมไก่เงาคว้าไว้ได้ครับ แหมปากบอดดีครับ แหมชอบวงในครับปูจ๋าเนี่ย สูงยาวเข่าดีครับไก่เงาก็ยังตีเขาได้อยู่แม่ ใส่เข่าครับแม่ยัดไส้ด้วยครับ ไก่เงายัดไส้ แม่มีพางเข่าก็พางเข่า โอ้ซ้ายขวาได้หมดครับ โอ้ขึ้นคอแล้วครับ โอ้ขึ้นก้านคอเหมือนกันครับ โอ้ไก่เงานี่ ไปสูงเลยครับ มีไถนา ระวังครับทองเหลืองครับทองเหลืองนั่นทองเหลืองนะครับ หมดยกที่หนึ่ง ยกที่สองครับ วงใน วงในนี่ ไปอยู่ที่ไก่เหงาครับยกนอก ซ้ายขวาเลยนะสายตานี่สายตาพิฆาตครับ เจ้าปูจ๋าครับปูจ๋า เจ้าปูจ๋าไก่เหงาเนี่ย พอได้ครับไก่เหงา แม่เขานำครับแม่ตัวนี้เคนครับ แต่ตัวปิดไปแล้ว น้ำหนักที่ ปูจ๋าครับน้ำหนักได้น้ำหนักครับ วงใน แม่เขาบอกสามไฟครับสามไฟ อ่าสามสองรองเขาบอกสามสองรอง แม่เดินหน้าอย่างเดียวครับ แม่ไก่เหงาอะไรนี่เดินหน้าอย่างเดียวเลย มันจะเหงาไม่เหงา อ่าแก้วฉันเล็กครับมารับคืนพันห้าครับพอแสงเก่งนี่พันห้าครับ เอามีอีกสามร้อย เออ เอาอีกสามร้อยคอยหาให้เด้อ ญาติกันญาติกัน เออได้จังแบ่งกันญาติกัน ยกสุดท้ายไปไง ชิงดำและชิงดำกอคอก้อย แม่ ฝังเข็มครับฝังเข็ม แอนเดอร์ซินไม่มีครับแอนเดอร์ซินไม่ได้แจกนะครับ โอ้ โอ้ ชอบจิตชอบใจจังเลยครับ แม่ แม่ชัดเจนเหมือนสมรักคำสิงห์เลยนี่ เอาจะออกแดงออกดำก็อยู่ที่กรรมการเลยครับ แม่ต่อยเป็นแถวแล้วครับเสียนี่ โอ้นี่วงในสวยครับ ไม่เก่าไก่เหงาไม่เหงาสมชื่อแล้ว ไอ้ปูจ๋าก็ใช่ย่อย แม่เตะน้อยจะหนักแน่นโอ้เข้า เข้าชายโครงแล้วโอ้ เอาแล้ว เฮียปอสีแดงเฮียแสงสีน้ำเงินว่ายังไง เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ แดงก็ว่าแดงน้ำเงินก็ว่าน้ำเงิน อ่ากอดกันเป็นรักกันเป็นเพื่อนกันครับ นักกีฬาเปลี่ยนกางเกงกันครับ
เปลี่ยนเกงแรงเกงกันสิ
มาดูที่อาจารย์ดำรงศักดิ์ครับสุภาสัยจะ ไปทางไหนครับ น้ำเงินครับ ได้ค่าเทอมไปครับปูจ๋าสอดำรงชัยฮะ แดงแดง มันใส่กางเกงเงิน ได้หนักครับได้หนักได้แข้งหนักครับ
บอกว่าปูจ๋านี่
เอาถ่ายรูปผู้ใดพี่กล้องพี่อะไรพี่กล้อง